ช่วง GP Race Access สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิตสึเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น หลังผ่านการเดินทางกว่า 650 กิโลเมตร การกลับสู่ต้นกำเนิดอีกครั้งของดร.ธนศักดิ์ วหาวิสาร คือจุดเริ่มต้นในการส่งต่อพลังสู่อนาคต
โอ้ยสวัสดีครับพี่ไฟเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนเต็มครับ
โอ้โห
แต่ก็สบายแป๊บเดียวเอง
ครับ
ชั่วโมงกว่า
ดีครับฝนไม่ตก
ได้เดี๋ยวเราก็ไปโรงเรียนกัน
พี่ตีครับในฐานะที่ผมมาน่านเป็นครั้งแรกนะครับพี่จะแนะนำที่เที่ยวที่ไหนให้ผมที่ต้องไปบ้างครับ
จริงๆน่านเนี่ยมี สิ่งที่น่าเที่ยว หลายๆที่ด้วยกันนะครับ อย่างเช่นในตัวเมืองเองนะครับตัวเมืองเองนี่มีวัดเยอะมากวัดใหญ่ๆที่เรารู้จักกันดีก็คือวัดภูมินทร์ วัดภูมินทร์เนี่ยมีพระพุทธรูปสี่หน้าพระพักตร์ของพระพุทธรูปเนี่ย แต่ละทิศก็จะไม่เหมือนกันนอกจากนี้ก็จะมีวัด ใหญ่ๆหลายวัดวัดช้างค้ำมีพระพุทธรูปทองคำ แล้วก็มีวัดพระธาตุแช่แห้ง
อ๋อ
พระธาตุแช่แห้งเนี่ยเป็นพระธาตุที่รูปลักษณะเป็นพระธาตุที่หุ้มด้วยทองคำ
ต้องไปเลยใช่ไหมครับพระธาตุแช่แห้ง
อันนี้ต้องไปไหว้เพราะว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดคนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายนะครับก็จะไปไหว้กันที่วัดนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีวัดพระธาตุเขาน้อยนะครับ ก็จะอยู่บนเนินเขาซึ่งสามารถจะเห็นวิวตัวอำเภอเมืองของจังหวัดน่านได้นะครับ ส่วนการเจริญเนี่ยในตัวเมืองเนี่ย จะเรียกได้ว่าเจริญอยู่ไหม ก็ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีตึกสูงไม่ได้มีอะไรนะครับตลาดเช้าก็เป็นศูนย์กลางของคนในตัวอำเภอเมืองนะครับ คนจะมาตั้งแต่ประมาณตี 4ใครอยากใส่บาตรก็จะไปใส่บาตรที่ตลาดนี้ได้ตอนเช้านะครับก็มีอาหารที่พื้นเมืองที่นั่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นตลาดที่ถ้าตื่นเช้ามา
ครับ
ก็จะมาดูบรรยากาศของคนท้องถิ่น เขาทำอะไรกันบ้าง
ได้ดู วิถีชีวิตของคนน่านเลย
ใช่ครับ
เอ๊ะตอนนี้พี่ตีกำลังจะพาผมไปไหนครับเนี่ย
ผมกำลังจะพาไปหาลูกค้ารายหนึ่ง
โอ
นะครับ
้
ชื่อร้านบำรุงศิลป์ ลูกค้ารายนี้ ค้าขายกับทางบริษัทมา ประมาณ40 ปีแล้ว
โอ้
เฮียเล้งสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียเล้งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮีย
ผมบอกเปิ่นว่า เฮียเล้งช่วยผมขายของเนี่ยมาจะ40 ปีแล้วนี่ ก็เลย เขาก็เลยอยากหันว่าล้านเนี่ยเป็นจะได้พองแล้วก็เพื่อจะมาคุยกับเฮียตัว ซอขอบคุณมากนะ ขอบคุณครับแล้วมีโอกาสได้ แวะมาตอนปีใหม่ครับ ขอบพระคุณขอบคุณจริงๆครับครับครับผมครับ
ทราบมาว่ากิจการของพี่ตีนะครับเริ่มต้นขึ้นที่จังหวัดน่านด้วยใช่ไหมครับของครอบครัวเนี่ยครับ
ผม เกิดที่อำเภอท่าวังผาซึ่งห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณ40 กว่ากิโลนะครับ อำเภอท่าวังผาเป็นอำเภอเล็กๆแล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำไร่นะครับทำไร่ มีแม่น้ำน่านที่ใสสะอาดมากนะครับเห็นปลาเห็นสาหร่ายที่อยู่ใต้น้ำเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยแม่น้ำน่านก็ค่อนข้างจะ เป็นน้ำสีแดงละนะครับ ผมเกิดได้2 ปี
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ตัดสินใจ แบบอพยพ
อืม
มาอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรต่ออะไรก็ธุรกิจสุดท้ายก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของปั๊มน้ำมันแล้วก็คุณพ่อมีโอกาสได้ไปเจอ
ฮะ
ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งซึ่งกลายเป็นเพื่อนรักของคุณพ่อนะครับเขาเป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันอิเดมิตสึ ก็เลยตกลงใจทำธุรกิจร่วมกันในฐานะเพื่อนจะได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เติบโตมาเรื่อยๆรุ่นลูกก็รับช่วงการทำงานร่วมกันกับทาง
ฮะ
partner ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น
ครับ
ต่อนะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ครอบครัวเราก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนี้ครับ